สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า สวัสดียามมื้อเช้าค่ะแต่เช้าๆพี่น้อง สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้า เนี่ยเอ้าคือตื่นแต่เช้าแท้หลานน้อยก็ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ อัน กำลังสับโอ้อันกำลังเคี่ยนหน่อไม้ต้มค่ะพี่น้อง ตอนเช้าๆสบายดีสุผู้สุคนเด้อค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีทั้ง ใกล้ทั้งไกลเนาะค่ะ ทั้งต่างประเทศสปป.ลาวเมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเด้อพี่น้องแต่เช้าๆ กำลังเตรียม กับข้าวกับน้ำไปขายคือเก่านั่นล่ะจ้ะพี่น้องทักทายคิดฮอดคิดถึงเด้อค่ะ นั่ง เคี่ยนหน่อไม้คือเก่านี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เคี่ยนหน่อไม้เตรียมกับข้าวเฮ็ดซุปหน่อไม้ไปขายน้ำ ใส่ข้าวเหนียวแล้วแล้วก็คือเก่าจ้ะพี่น้อง ทักทายยามมื้อเช้า จักเล็กจักน้อยเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งยายต่อมเคี่ยนหน่อไม้เตรียมไปขายจ้า สบายดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ หน่อไม้มันแข็ง หั่นเอาแต่หม้องมันอ่อน ทำเวลาพี่น้อง อันขายกับข้าวก็ได้ ว่าเขาจะ ไปต้มอีกเนาะต้มใส่น้ำยานางอีกเทื่อนึง เฮ็ดจั่งซี้เราไปคั่น เอาน้ำขมๆมันออกเอาเกลือใส่จักหน่อยเราก็คั่นปั้นน้ำมันออกเราก็ไป ตั้งด่างก็ต้มใส่น้ำยานางจ้า นี่ละยายต่อมก็ได้พี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่งเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆของยายต่อมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะพี่น้อง ยายต่อมก็จะติดตาม พี่น้อง ไปให้กำลังใจกันคือเก่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆนี่เด้อค่ะ ยายต่อม ติดตามไปให้กำลังใจเพื่อนๆ เอฟ ซี สุผู้สุคนคือเก่านั่นล่ะจ้าไปซ่าแน่ก็จะว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนๆ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสุผู้สุคนค่ะ อืมสับเอาหมองที่มัน <coughs> แข็งๆอ่าเขาก็ปาดออก คอมันอันนั้น คอมันหยาบมันเหนียวเนาะ ก็เอาตัวหมองมันอ่อนๆอันนี้สงสัยหน่อไม้มันเป็นป่อง จำก็ใส่ไม้จิ้มหลายๆอันเอา ขูดขูดค่ะพี่น้อง ใส่ไม้จิ้มเอา ไม่ค่อยง่าย ไม่หนึ่งเอามาจากบ้านเฮา ไปบ้านผู้นั้นก็เอาฝากแน่ผู้นี้ฝากแน่บ่ได้ซื้อดอกจ้า ก็เฮาก็เอาแนวต้อนแนวฝากเพิ่นเอายามเฮากลับบ้าน เกี่ยใส่ค่ะพี่น้องเกี่ย คั่นน้ำมันออก มันก็สิได้อ่อนสิน ว่าน้ำใหม่บ้านเฮามัน แข็งแน่ ให้มันนิ่ม น้ำมีส่วนนิ่มน้ำ แล้วก็ นิ่มแล้วก็น้ำขมๆมันก็ออก เป็นหมกกระแสบซุปกระแสบจะเฮาคั้น เดี๋ยวก็เอาไปล้างจ้ะคั้นน้ำน้ำออกก็นี่ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าแล้วก็จะค่อยไปต้มอีกน้ำหนึ่งค่อยใส่น้ำยานางจ้า ต้ม ถ้ามันเดือดๆแล้วค่อยปรุงใส่น้ำยานางบัดนี้จ้ะ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่น้ำยานางแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็มาเบิ่งกันเลยจ้าตอนสุดท้ายน้ำยานางจ้านี่ต้มให้มันเดือดเดือดก่อน ใส่น้ำยานางแล้วก็เป็นเซตขั้นสุดท้ายจ้ะพี่น้อง มันเดือดพุ่งพุ่งพุ่งแล้วก็ปรุงไปซุปจ้า เอาละค่ะ คลิปนี้ยายต่อมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามยายต่อมในเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้าร่ำรวยร่ำรวยนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ